สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง อาร์ ซี เอ็กซ์ นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมมดมดดำนะ เพราะว่าห่างหายกันไปนานเลยนะทุกคน อ่า วันนี้ผมก็จะพามดดำทหารของเราเนี่ย มีกี่ตัววะเนี่ยมี ยี่สิบห้า ตัวนะครับ เราก็จะพามดดำของเราไปต่อสู้นะ เอาใจชนะกลับคืนมานะครับ อ่า เพราะว่าเราเคยแพ้ให้มัน เราตอนนี้เราต้องเอาชนะมันให้ได้นะ เออ โอเคนะ ก่อนจะเข้าไปดูก็ต้องก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กดให้ผมหน่อยนะ ให้ผมเป็นกำลังใจในทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ มา เราจะเราต้องกดมาตรงนี้นะครับ ตรงไหนวะ นี่คือต่อสู้นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแรงแรงแรงนะ โอ้แรงอันดับหนึ่งเท่าไหร่วะ โห เยอะชิบหายเลย ไป เราไปต่อสู้กันกับมดดำ เอ้ย มดดำมันทำมดน้ำเงินนะ อ่ะ มา ยี่สิบห้า ตัวนะ ปะทะ สามสิบสาม ตัว โอ้ my god โอ้ my god เลย อุ้ย อะไรวะเนี่ย ทำไมมันมีแมงมุม เอ้ย ไม่ใช่แมงมุม อ่า อะไรวะ แมลงตำข้าวเหรอ อุ้ยอุ้ยมันกัดเพื่อนเรา มันสวบ มันสวบ มัน เออ เอื้อ โอ้ มันกัด มันกัดเพื่อนเรา โอ้ย เหลือยี่สิบสองตัว โอ้โห ตายโคตรเร็วเลย เฮ้ย มันตายได้ยังเพื่อน เพื่อนมันตายได้ยัง อุ้ย ใกล้ตายแล้ว จังหวะนี้ยังไง ฮึบ มันเล็ง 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 นี่ไง โอ้ย มันฆ่า มันฆ่าโหดมาก มันฆ่าโหดมาก ลุม ลุมกัด เออ มาดิวะ มาดิวะ เอ้ย ตัว ตัวใหญ่จะสู้อะไรล่ะ เฮ้ย ไอตัว ไอตัวเล็กมันออกมา มดคนงาน มดคนงาน จัดการมัน เออ มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ เอ้ย เราได้ไอ้นี่มาแล้ว มาดิ มาดิ ให้มันออกมานี่แหละ มันเราไม่ต้องเข้า เข้าไปหรอก หรือว่าจะเข้าไปดี ต้องรอ เฮ้ย จังหวะนี้มันเหลือเก้าคน เก้าตัวนะ เข้าไปดีกว่าปะ โหย รังมันก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย อู้นั่นไง นางพญามัน เฮ้ย นางพญางั้นเหรอ กำลังฟักไข่ซะด้วย ลุมกัดมันเลย ฮ่าฮ่าฮ่า อุ้ย เลือดไหลเป็นน้ำ เลือดไหลเป็นน้ำ จังหวะนี้ยังไง จังหวะนี้เรียบร้อย โอ้โห หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ย โหดเกิน บางทีนะ อืม กดโอเคเลยนะครับ เออ เราชนะเสร็จเสร็จสิ้นแล้ว อ่ะ มันก็จะบอกว่าอะไรก็ไม่รู้นะ ได้รับแรงหรือเปล่า เออ น่าจะใช่ เดี๋ยวผมก็จะพาไปต่อสู้มดมดแดงด้วย ใช่ มดแดงละสามสิบแปดตัว ดูซิว่าสิบหกตัวเราจะไหวกับมันหรือเปล่า ผมต้องเชื่อมั่นกับทีมผม ว่าต้องชนะ อ่า ผลิตมาอีกสักสักสองตัว โอเคปะ Let's go เลย มดดำทหาร ทหารของข้า เฮ้ย จะทำอะไรกลุ่มนี้ กลุ่มนี้จะทำอะไร จะมากัดใช่ไหม กัดมัน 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 เออ เอาดิวะ เอาดิวะ สองคนจะมาสู้อะไรตั้งสิบกว่าคนอ่ะ เออ โอ้โห คนงานกัดกันครับ โอ้ย โหดเหมือนกันนะเนี่ย กัดมัน กัดตูดมัน กัดตูดมัน เออ อย่าให้มันขนของ อย่าให้มันขนของ เออ เราต้องยึด ยึดถิ่น ยึดถิ่น เออ มาดิวะ <laughs> มา ในเวลาบุกแล้ว สิบตัว ปะทะ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าตัวมา โอ้โห โอ้โห เยอะว่ะ เฮ้ย เราชนะ เราขึ้นระดับแรงแล้วนะเว้ย อย่า อย่า อย่าทำให้พลาด เออ มาดิวะ นี่ นี่ มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ วื้อ จังหวะนี้เลย ยี่สิบสอง พูดนี่ไง กัด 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 กัดมัน เออ กัดหัวมัน เออ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ หลุม หลุม เออ มาดิวะ อุ้ย เพื่อนเราตายไปหนึ่ง เฮ้ย ตายไปเยอะเลย มาดิวะ โดนกัดหัว โดนกัดหัว เออ ตาย อย่าให้มันลงลุง อย่าให้มันลงรู เออ ลุงกัดมัน เออ อย่างนั้นแหละ แล้วสิบสาม สิบสามตัวแล้วนะ เออ โอ้ย โคตรเร็วเลย รูมันมีอะไรบ้างเนี่ย กัดมัน กัดมัน เออ มาดิครับ มาดิครับ ล้ม เจ็ดคน เจ็ดคนปาฏิหาริย์หรือเปล่า จังหวะนี้ จังหวะนี้ยังไง ยังไง โอ้โห ไอ ไอรูนี่คืออะไรวะ โอ้ ไม่มี โอ้โห แล้วสี่คนสุดท้ายนะ เออ เอ้ย แล้วสี่ตัวนะ เว้ย มันจะกัด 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 มาดิ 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 โอ้โห ไข่มันเยอะจังวะ ลาก่อนนะ เจ้าแม่มดแดง ยำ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 โดนง่ำอะครับ เออ โดนง่ำอะ เรียบร้อย ตาย อ่ะ ตายแล้วหรอ <laughs> ก็นะ นี่เราก็จะยึดผลไม้ เอ้ย ไม่ใช่ผลไม้เนี่ย เราก็จะยึดไอ้นั้นเยอะมาก ยึดทรัพยากรของมันนะ ไม่ต้องให้มันกินนะครับ เออ เวลาเกิดมันก็ประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมง โอ้โห เยอะ เยอะจริงๆ มันคืออะไร เฮ้ย มีตั๊กแตนด้วย วันนี้เอาฆ่าแม่งให้หมดเลย <coughs> ฆ่าแม่งให้หมดเลยวันเนี้ย ตั๊กแตนไม่รู้จะโหดหรือเปล่า แต่เราก็ฆ่าไปแล้วนะ เฮ้ย ฮันแน่ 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 จะฆ่า จะฆ่าตัวไหน จะฆ่าตัวไหน เออ มันเหมือนจะพุ่ง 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 ลุม กัด เอาดิ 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 เอาดิครับ มาดิ อุ้ย ทำไมมันถึกจังวะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมถึกจังเฮ้ย ใจเย็น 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 เฮ้ย เฮ้ย ถอยก่อน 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 เฮีย มาดิ มาดิ ใคร ใครกลัว มาดิ ลุม กัดมัน กัดมัน มันเหลือเลือดครึ่งหลอดแล้ว กัดมัน กัดมัน กัดมันพวก กัดมัน เออ มาดิวะ จะตายแล้ว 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 เอาดิ เอาดิ ตะกแตนตำ ตำข้าวเหรอ ฮะ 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 นี่เรียบร้อย อะไรเอ่ย ขนศพมันได้ด้วยนะเนี่ย เออ แต่ว่าเรายังไม่มีที่เก็บศพของมัน รับ quest รับ quest โอ้ย สุดยอดมากเลย พลทหารของเรา เยี่ยม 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 อ่า รับของแป๊บนึงนะครับ <coughs> โอ้ ไม่มี ไป กลับรังดีกว่า เดี๋ยวค่อยมาเก็บศพมันดีกว่า อืม นะ โอ้ วันนี้เราเสียไป โอ้โห เยอะเลย เหลือเก้าตัวนะ อ่ะ ผลิตใหม่ ผลิตใหม่ โอเค ผลิตได้ประมาณ ไม่รู้สิ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ วันนี้ผมก็มาเล่นนะ มาเล่นต่อสู้ให้ทุกคนดูนะครับ เออ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวค่อยมาต่อกันนะเกมมด เกมต่อสู้โคตรมัน เออ โคตรมันเลย นะ บ๊ายบายครับผม